สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับทอมแคระเช่นเคยนะครับกับช่องเล็กๆของทอมแคระตกปลาสองพันนะครับ
เออเอาซ้ำนี่ล่ะกูกินข้าวกัน
วันนี้เรามากินกะเพราถาดนะครับเดี๋ยวมากินกะเพราถาดกันร้านเปิดใหม่
กินข้าวอยู่ร้านป้ารุ่งร้านผักที่เราอยู่ข้างๆตะปูน่ะเราเปิดร้าน
ร้านป้าครับป้าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปดูห้องครัวกันนะครับ วันแรกที่เปิดนะครับ
ใหม่
ไปดูกันสั่งเมนูแล้วเราสั่ง
ออกมาแล้ว
กะเพราเนื้อ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
หน่อไม้ดองนะครับ ไปดูกันเลย แน่นะครับ เรามาอยู่ตรงนี้ถึงร้านแล้วนะครับ ร้านกะเพราถาดของป้าเนี่ยอยู่ที่บายพาสนะครับ เส้นบายพาสของลพบุรีนะครับ ถ้าเรามาจากฝั่งสระบุรีนะครับ จะเจอแยกโรบินสันนะครับ แยกโรบินสันเราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามา อยู่ไม่แน่ใจว่ากี่เมตรนะทำไม่แน่ใจแต่เลี้ยวออกมาสักพักหนึ่งนะครับ เลย เซเว่นมานะครับ เลยเซเว่นมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเข้ามานะ ก็จะเจอร้านเลยนะครับ อยู่ด้านนี้นะ นี่เลยนะครับ ร้านกะเพราถาดนะครับ อันนี้เป็นสาขา2นะครับ สาขา1อยู่โรบินสันนะครับ อยู่บนโรบินสันเลยนะครับ นี่เพิ่งจะเปิดวันนี้วันแรกนะครับ นี่ เสร็จแล้ว โอ้ อันนี้เป็นของอันนี้บอลุงเป็นเพื่อนเฮ็ดนั่นวะน่ะ เฮ็ดคือเนาะ
นี่ว่าได้ปิดนี่นั่นแล้วอยู่
เออเฮ็ดคือ เอาไม่ <coughs> เอาไม่
เฮ้ยเอาพัดลมมาว่ะ เปิดหน้าต่างมาก่อน
ครับ โล่งลมเย็นดีนะครับท่านผู้ชมครับลมเย็นดีครับ
ดูไม่ครัวด้วยนะคะ
ดูครับดู อันนี้เป็นสาขา2นะครับสาขาแรกอยู่บนโรบินสันนะครับ อยู่ฟู้ดคอร์ทโรบินสันเนาะ
ใช่
ร้านกะเพราถาดเนาะ
จ้า
เข้าไปเลยครับอยู่โรบินสันลพบุรีนะ เอ้ยเดี๋ยวเราไป
สาขาสอง
อันนี้เพิ่งเปิดวันแรกยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะ
พร้อมขายพร้อมกิน
พร้อมขายพร้อมกินอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะเลยครับ
ยังไหนอีกกินเบิร์ด
ไปครับ โอ้ my god
นี่ผัดแบบนี้แบบบ้านเขาอ่ะเพิ่น
นี่ครับกะเพราถาด
ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
แห้ง
เนี่ยแบบนี้
ขออนุญาตคลิปนี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอีสานด้วยพี่น้องเด้อ
ไอ้ ทำไมดอกมันเผ็ดห่อนเนาะ
ผัดเนื้อ
มันร่มเย็นไหมเพิ่น
หน่อไม้ดองอ่ะ
นี่หอยอ่อย
นี่
อ่าแล้วสิมาขายย้ำไหนล่ะพี่ออยอ่ะ
อ๋อนี่บ่
หอยเปิดวันที่14 14 15เพราะว่าเพิ่นได้เลิกได้มือบ่ลุงบ่เอาเลิกหยังบ่ลุงเอาเลิกสะดวก
อันนี้เจ้าของร้านครับฝากร้านเลยครับ <laughs> อยู่เส้นบายพาสนะครับอยู่เส้นบายพาส ถ้ามาจากลพบุรีเนาะเจอแยกโรบินสัน
ก็นิดว่า นิดชวนติไปมื้อนี้
เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับ
อยู่สนองอันจังเฮาบ่ได้อันนี้บ่ได้ไปบ่ได้มาจากทางพูน
ก็จังว่ามึงเอาว่ามาจากทางไหนกันมาจากนี้เป็นยูทูบ
มาจากทางบ้านมาจากทางบ้าน
ไม่ยังมาจากบ้านมื้อเนี่ย
มาจากบ้านเอาลองมึงด้วยซิมึงด้วยฝีมือ
มึงว่ามันนี่เป็นตานั่นอยู่ด้วยล่ะ
เชฟต่อ
ฮะ
มันจะขายดีอยู่มันคนหลอกกัดหอดเป็น
มื้อนี้วันหยุดเนาะ
เอาดู
ยังไม่ได้เข้าปากเลยอร่อยบ่
<laughs> มันหลายหลายนี่สงสัยต้องได้ห่อนะครับห่อยกไปทั้งถาดนี่เลยอ่ะมึงดูพี่น้องเอ้ย
จงใจที่ ทอดผัด
พี่น้องเอ้ยถาดบักไง
แซ่บอยู่บ่ได้กินนานแล้วเนี่ยผัดแบบเนี้ย
เอา
ปกติที่มีแต่อยู่แบบบ้านเขาเนาะ
หนึ่งแมนหานี่แหละกะเพราผัดกะเพราหน่อไม้ดอก
ผัดหน่อไม้ดอง
อืม
คือว่า
เอ็ดคือมากเลยเด้
อ๋อ
นิดยังบ่เห็น
อืม
คือว่าอันนี้หมูกรอบ
คือ อืม
ไปมา กินข้าวกันนะทุกคน เดี๋ยวครับฝากร้านด้วยนะครับ
ตีตะกี้เฮ็ดโชว์อยู่หน้าร้านโรบินสันเด้ มันบ่
แล้ว
กะเพรา
มี
นี่
ถาดและถาดเบ้อเร่อเลยนะครับ
แบ่งออกมาติเฮ็ดจังได
เอายกออกมาหมดเลย
เอาบ่ได้วางแล้วเหรอ
เขาไม่ให้วางแล้วทำใหม่ทำหน้าร้านใหม่
เอาเลยนะ มา กะเพราเนื้อหน่อไม้ดอง อ๋อดูครับดู มา ดูค่ะ
ปวดแท้ละ
ฟินมาก อร่อยมากเลยท่านผู้ชม
เออ
กะเพราถาด
แต่กล้องจะตีลังกาตกโต๊ะ
ราคาเดียวกันหมดไหมป้า
ไหนว่าแต่ไหนว่า
ราคาเดียวกันเหมือนบ่ว่าซั่นค่ะว่า
บอกว่ามีราคา
บ่ราคาที่ถ้าลูกค้ามาเนี่ย
49 บาทนะจ๊ะ
ถ้าลูกค้ามาเนี่ยราคาในร้านคือกะเพราถาดนี่ราคาเดียวกันบ่
บอก
บ่แล้วแต่เมนูบ่
แต่เมนู
แต่เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ49หรือ
ที่เก่าคือหมูสับ
อ๋อราคาเริ่มต้นอยู่ที่49 บาทนะครับท่านผู้ชม เบื้องถาดใหญ่กว่าหนาข่อย บุดะ
มีไข่ดาวมีแดง
ใหญ่กว่าหนาข่อยเลย
เป็นพวกทะเลกันไข่หน่อยนึง
สุดยอดเลยอ่ะ
จ้ะ
ฝากร้านนะครับเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อผู้ใดฝากร้าน
อ๋อ
FC ทอมแคบ
ก็ลง YouTube
เอาอีกครับมัน
ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะเด้อ อยู่เส้นบายพาสบายพาสลพบุรีนะไม่ใช่บายพาส
สระบุรี
สระบุรี
แยกโรบินสันมาง่ายๆเขามาจากสระบุรีเลี้ยวซ้ายเขามาจากลพบุรี เลี้ยวขวาแมนถูกต้อง
กินให้หมดนะ
เดี๋ยว จับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ